ผมสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ มายามพยาบาทพี่น้องเจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วครับเพิ่นไปต้อนก มาเบิ่งหัวเพิ่นกำลังขึ้นครับนี่ โอ้บ่แม่นเฮ็ดของง่ายพี่น้องเฮ็ด กรงนกก็ได้ยากเติบอยู่ครับ พอดีผมเลยเอาหัว ไม้แก่นขาม <coughs> กึ่งไว้แล้วนี่ครับมา ให้เพิ่นเฮ็ดให้นำ นะครับละสงกรานต์พอละครับจังสิฮอดคิวเจ้าของ ไม้แก่นขามตายพายนะครับกึ่ง สำหรับเห็ดหัวกง อันนี้เอา <coughs> พะเนียดหลังนั่นแหละครับหลังพอกองนั่นแหละมา ใส่หัวเสา นะครับ ใส่ตัวเมีย ไปใส่บัวครับคนกระไดไปหาต้อนกใส่บัวเห็นตะกงตั้งอยู่หัน สร้างเพิ่นกลับมาแล้วพี่น้องมาตาต้อนก ได้ตัวหนึ่งเตรียมพบาทป่ะหัน
ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวไป
ว่าขาดทุน
<laughs> ว่า มาหาสร้างแล้วพี่น้องเฮ็ดเองว่าเป็นครับพอนี้กวางลืมใส่ สาวตัวเมียให้เลย ต้องใส่พี่น้องว่าเจียวพอเนียดไปเจอมื้อเนี่ย ใส่แล้วก็สิออกไปดงเลยครับ ผู้ต่อผมตัดเปิดห้อนฟื้นแห้งแหม่พอวัด รถจกเขาไปหาขุดอันเขามางป้าวันเนี้ยสินะ
นั่งป้าจังเลย
เขาเฮ็ดถนนเลยพุ่นน่ะถนนมาจากบ้านนันแค้นพุ่นน่ะมาสอดบ้านผมเลยนี่
มันแค่มาเส้นเลย
พาดงมาเลยแหละครับ
ที่ใต้วัดน่ะ
มาสอดเพียสอดวัดป้าพี่แล้วทำโคนของมัน
ดอกนี้ได้บ่น้อง
ฮะ
ดอกนี้ได้บ่
ได้พอวัดใส่หัวเศร้านะครับสิเจิมพเนียดไหมมานี่ เสียแม่บัดนี้ใส่ดีๆ มื้อนผมก็สิกลับเลยไหมมื้อนไหม
เอาขัน เอาขัน ยันนอดให้
ก็เอาค้อนหวายมาให้เพิ่น ไปถ่ายเฮ็ดแต่เปลี่ยนน้ำพี่น้อง
แน่บ่ลืม นั่นละฟ้าร้ายก็ได้
ก็วันนี้ผุโซกันหันในนี้ผุแล้วจังสิเปลี่ยนค้อนหวายใส่ นะครับนี่เคลียร์ใส่ตันค้อนมานำพอกอง กำลังรังสรรค์แล้วพี่น้อง ต่อปรมาจารย์
บ่ได้อีกแล้ว
ใส่ค้อนไหว แต่ว่าขนมบ้านเฮาสิตื่นอยู่ในนครผมว่า
โอ้ยมันนี่เตือนไปได้ถึงตัวมันใจอ่ะ
เต้เต้นคือเอาเนาะ บ่ว่าตื่นดอกผมว่า เต้นใส่จ้าคือเอาละแต่กอไฟมันยังเหยียบไปเนาะ ยังเกลี้ยงตัว
ไปตรงนั้น
โศกแล้วครับนี่แทกเรียบร้อยแล้วนะครับใส่วัดได้เลยนะ
ก็บ่แท้ใช่ไหมไปยาวๆไปรถ
เอามันก็ขึ้นอยู่กับพะเนียดพอวาดเดเสียวเนี่ยบันไดจังซี่นะ
ปะเนี่ยสั่นปะเนี่ยยาวจริง
แต่ว่าให้มันลงโศกพอดี มันไม่แทกยาวๆแบบสมัยเก่าได้แทกสองเฮียนสองสั้นแบกอุยูอุยูไปมันบ่ปานนั้นนะ เราเห็นแล้วดีโศกเบิ่งครับ โศกนี่ พอยี่กวางนี่ มันลงเห็นมันลงว่าตัวมันยีชิงกันเหยียบมาพอยี่กวางว่า เนี่ยไม่โศก
ตัวนี้พอท่านตัดเนาะ
ฮะ
เอาไปตัดใส่เอาเนาะ
ไปมันบ่ครับ
ไป เมื่อพอท่านตัด
บ่แม่นหยังพอบาดแม่นบ่ทันตัดก็ได้
บาวตัวนี้ไว้
ครับ
ไปผู้โศกเล่าว่าโศกนั่นเอง จับไป
ครับผม มาหาอาจารย์ใหญ่ครับ สีซึมอยู่หน่อย <laughs>
คันบอกคือ
มา เอาเนาใส่เขานก
ปูก็จะปล่อยหมด
ฝีมือ ปล่อยโหลดปล่อยโหลดนกงานฝีมือพี่น้อง เราใส่ข้าวนกนะครับโอ้เอาไป
แม่ท่านโซปูเนี่ย
ขาย
ซึ่งบ้านแพ้วปูก็จะปล่อยให้เขา
เอาไปขายเพิ่นไลแล้วพี่น้องปีไก่นี่ครับโอ้ปีไก่ไปขาย8 40อันนะครับ อันละ100นี่ครับเอาเงินให้เพิ่นแล้ว ไปแล้วเนี่ยผู้สร้างผู้เห็ดถือกันนะผู้ถือกันนะ ถือไว้กันนะถือไว้ โชว์หน่อยนี่แหละครับผู้เห็ด
โอ้ยไอ้ปูถือตั้งไหนเจ้าเดี๋ยว
นี่แหละผู้เห็ดนะครับ
โอ้ย
ของแท้ <laughs> คือรอแต่ นั่นใส่เขานกพี่น้องนี่ ใส่ในกรงนะครับม้อยเขาเฮีย ฝีมือหาผู้เห็ดยากอยู่ครับพี่น้องแถวนี้จตุเมืองสวงเกษตร มาหาผู้เห็ดยากอีหลีครับ สำหรับน้ำใส่เขานกพี่น้อง จะไปท่าแสลกดีๆป่ะนี่ ครับกลับดิปูสีเมื่อดิป่ะนี่ สีเมื่อดิ ครับ นี่แหละพี่น้องประมาณนี้แหละเนี่ยต่อผู้เพนเห็ดเราไว้นะครับ สร้างเพนไว้บางผมมากลางเดือนเมื่อหันพี่น้องนี่เรียบร้อยแล้วเลยมาเอา สำหรับที่ใส่ข้าวนกนะครับเอาประมาณนี้ก็เนาะพี่น้องครับผม